สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเก็บผักอีนูนด้วยกันนะครับ ตามผมมาเลยนะครับผม นี่เป็นซุ้มผักอีนูนนะครับ ผมลูกเห็นไหมครับ ลูกสายพันธุ์นี้ลูกมีทั้งเล็กมีทั้งใหญ่ครับ ลูกไหนที่กิ่งไหนที่สมบูรณ์ก็ จะใหญ่นะครับ ผม ผมเก็บเว้นวันเว้นวันนะครับ ต้นนี้ เป็นพันธุ์ที่ดกมากนะครับ ตามผมมาเลยนะครับ มีรังนกอยู่ด้วยนะครับ ผม รังนก ธรรมชาติ ครับ ดกไหมครับ ผมพันดกครับ ผักสาบหรือผักอีนูนพันดกนะครับ บางกิ่งนั้นก็จะมีผลใหญ่ด้วยนะครับ ผมเพราะว่าเป็น เป็นผลที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ โดยเฉพาะช่วงฤดูฝนช่วงมิถุนา ถึง ตุลาผลจะใหญ่มากใหญ่ขนาดนี้นะครับ สายพันธุ์นี้ จะสังเกตดูนะครับ ใบแต่ละสายพันธุ์จะไม่เหมือนกันนะครับ มันจะมีใบเขียวแก่เขียว เขียวเข้มเขียวอ่อนนะครับ ดกมากนะครับ ผม สังเกตดูได้นะครับ เก็บวันเว้นวันนะครับ ผม ตามผมมาเลยนะครับ ใต้ค้างผักอีนูนก็จะมี มีผึ้งมาอาศัยอยู่ด้วยนะครับ ผม บางครั้งผึ้งก็ช่วยผสมเกสร แต่ผักอีนูนนั้นไม่จำเป็นต้องผสมเกสรนะครับ เพราะว่าเป็นดอกที่สมบูรณ์เพศอยู่ในดอกเดียวกันนะครับ ตามผมมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพา ไปเก็บส่งลูกค้านะครับ วันนี้ ดกมากนะครับ ผมเป็นพันธุ์ที่ดกมาก ใครที่เคยเก็บผักอีนูนแล้วจะรับรู้ได้ถึง ความสนุกมากนะครับ ผมตื่นเต้น เพราะว่าถือว่าเป็นผักป่าที่หายากนะครับ แต่พอเรานำมาปลูกที่สวนของเราแบบนี้แล้วก็ เราเก็บค่อนข้างที่จะตื่นเต้นนะครับ ภูมิใจนะครับ เป็นผลที่อร่อยมากนะครับ ผม เป็นยาด้วยนะครับ ผม ใครที่มีโรคประจำตัว โดยเฉพาะในช่องท้องนะครับ ผม ได้กินผักอีนูนแล้วก็ จะรู้สึกดีนะครับ ผมช่วยระบาย ช่วยรักษาโรคตับนะครับ นะครับดกมากนะครับ ผมดูทางนี้นะครับ ทุกกิ่งครับ ติดทุกกิ่งครับ เหตุผลที่เราเลี้ยงมดแดงก็เพราะว่าเวลาผีเสื้อ มาไข่ ไว้นะครับ แล้ว สามสี่วันก็จะกลายเป็นหนอนผีเสื้อหนอนผีเสื้อก็จะกินใบกินยอดหมดนะครับ วิธีการป้องกันก็คือเอามดแดง มามาเลี้ยงเพื่อ จะได้กินไข่ของหนอนผีเสื้อนะครับ ผมเป็นไข่ของผีเสื้อ โอ้ตกครับ ตะกร้านี้ก็ประมาณสิบกิโลนะครับ วันนี้ผมเก็บได้ประมาณสามตะกร้าแล้วนะครับ ผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวให้ดูใหม่นะครับ ผมขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ กดฝากกดติดตามกด ไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ